จะไปไหนกันคะ
ไปติดเกาะกันค่ะ
ที่ไหนคะ
ติดเกาะกันเกาะล้าน ติดเกาะของจริงดู <laughs> คนเยอะมาก
สภาพเหมือนยังไม่ตื่นเลยค่ะ
ไม่อาบน้ำเลยค่ะ <laughs> ตลกมาก
<laughs> กำลังทำอะไรคะ
นั่งเรือ ไปนั่งเครื่องบินอยู่
สวัสดีค่ะ ถึงที่ไหนคะ
ถึง
หน้าเรือ <laughs> หน้าบ้าน
ของเรา
อยู่เกาะล้านแล้วค่ะ หัวฟูมากเลยค่ะ ไวปะ
ไวค่ะ
สิบห้านาทีได้เนาะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงหรอ
สิบนาทีไหม แป๊บเดียวค่ะ
กำลังไปที่พักค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรีวิวที่พักกันนะ
โอเคค่ะ
บอกคนอื่นเขา
อ๋อค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ถึงแล้วนะคะ
พอแล้วนะคะ
ถึงที่ไหนคะ มัน
บลูสกายเกาะล้านรีสอร์ทค่ะ
ใช่เลย
ถึงหาดตะแหวนแล้วค่ะ
ยัง
นี่ไงถึงแล้วหาดตะแหวน
ยัง ถึงทะเลแล้วนะคะ วิ อยู่หาดนวลค่ะ ไปค่ะ
ตอนเย็นตอนจะเข้าห้อง
ไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อ
ทำมาทำไมไม่รู้ไปทะเลาะคนอื่น
<laughs> คิดบ่นยังเป็กเลย
เล่นสุดนั้นก็สวยเลย
ชุดไหน
เป็นบิกินี่
ชุดบิกินี่ซื้อมาแต่ไม่ใส่
นี่ไง
ไหน